สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระครับ คุณผู้ชมครับ ภาวะบาดเจ็บของเอ็นหัวไหล่ในผู้สูงอายุเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะครับ และสร้างปัญหาไม่น้อยเลยครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นใช้งานร่างกายได้ไม่อย่างเต็มที่ และส่งผลไม่น้อยให้กับผู้ดูแลที่ต้องมีปัญหาอื่นตามมาครับ และในวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภพกนกโรจน์จากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับโรคภาวะบาดเจ็บของเอ็นหัวไหล่ในผู้สูงอายุภายหลังการเกิดอุบัติเหตุว่าคืออะไร และจะมีแนวทางในการรักษาและฟื้นฟูร่างกายได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ภพ
สวัสดีครับอาจารย์ต้นครับ
อาจารย์ครับอุบัติเหตุแบบใดบ้างครับที่ทำให้เอ่อเกิดการบาดเจ็บของเอ็นหัวไหล่ในผู้สูงอายุได้บ้างครับ
ครับในผู้ป่วยผู้สูงอายุครับการบาดเจ็บที่พบได้บ่อยก็คือการล้มครับหรือว่า simple fall
ครับ
ก็คือล้มอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันครับแล้วมีการเอามือเท้าแขนหรือว่าหัวไหล่กระแทกพื้นนะครับพวกนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเอ็นฉีกขาดครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวของหัวไหล่ ผิดจังหวะหรือการเคลื่อนไหวที่เร็วจนเกินไปนะครับอย่างเช่นการกระชากนะครับการทำสวนที่มีการขยับ
ครับ ครับ
อย่างฉับพลันหรือการอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาครับ
ครับ
เหล่านี้ก็จะทำให้มีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการฉีกขาดของเอ็นข้อไหล่ในผู้สูงอายุครับ
ครับเพราะจริงๆทุกคนก็มีโอกาสเกิดภาวะนี้ทั้งนั้นก็คือคนที่ใช้งานแขนหนักๆบางทีแบบไปใช้โดยไม่ระวังก็จะเกิดอุบัติเหตุแล้วเป็นเป็นได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็อย่างที่เราทราบกันครับเพราะว่าในผู้ป่วยผู้ป่วยสูงอายุใช่ไหมครับเรามีการใช้งานมาเยอะแล้วเพราะนั้นความแข็งแรงของเส้นเอ็นก็คงไม่แข็งแรงเท่ากับหนุ่มๆสาวๆครับเพราะนั้นเพราะนั้นเราต้องระวังครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วอาการจะมียังไงได้บ้างครับถ้าเกิดว่าเป็นโรคนี้ครับ
อาการส่วนใหญ่ก็จะมาเริ่มต้นด้วยอาการปวดเป็นหลักนะครับส่วนใหญ่มักจะผู้ป่วยมักจะปวดตอนกลางคืนนะครับปวดอาจจะรบกวนการนอนนะครับแล้วก็ปวดสัมพันธ์กับการใช้งานโดยเฉพาะการยกแขนเหนือศีรษะหรือการยก
อืม ครับ
การยก แขนขึ้นมาครับสูงๆขึ้นมาเนี่ยเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดผู้ป่วยมีอาการปวดได้ครับ
ครับอาจารย์ครับผมถามหนึ่งครับถ้าสมมติว่ามันมีการฉีกขาดณตอนเลยเนี่ยมันจะปวดขึ้นมาตอนนั้นเลยไหมครับหรือว่ามันจะค่อยมาปวดทีหลังครับ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะมีอาการปวดณเวลานั้นเลยครับแล้วก็อาจจะมีการบวมด้วยส่วนอาการอื่นๆนอกจากการปวดก็จะเป็นเรื่องของอาการอ่อนแรงครับผู้ป่วยจะสังเกตได้ว่าแขนข้างที่เคยใช้งานเนี่ยจะรู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยมีอาการใช้งานที่ลดลง นะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะ มีในเรื่องของอาการไหล่ติดได้ครับ
ไหล่ติดครับ
หลังจากที่มีอาการปวดหรือการ เรื้อรังนะครับจะพบว่าพิสัยการเคลื่อนไหวเนี่ยจะลดลงผู้ป่วยอาจจะเช่นใส่เสื้อไม่สบายนะครับไม่สามารถที่จะเกาหลังหรือว่าติดตะขอเสื้อในได้ตามปกติได้ครับ
ครับพอพอไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ยกไม่ค่อยได้ใช้งานก็จะมีการติดตามมาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับคุณท่านครับ
อ๋อครับผมอาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดสมมติคนไข้เขามีอาการดังกล่าวมาพบแพทย์แล้วในทางการแพทย์เรามีแนวทางในการวินิจฉัยโรคนี้ยังไงได้บ้างครับ
ปกติเราก็จะแพทย์ ก็จะทำการซักประวัติครับว่าผู้ป่วยเนี่ยเคยมีอาการปวดหัวไหล่มาก่อนไหมเพราะเราต้องทำการแยกว่าเป็นอาการขาดฉับพลันหรือว่าขาดเนื่องจากว่ามีปัญหาโรคปวดไหล่มาก่อนนะครับร่วมกับการตรวจร่างกายอาจจะพบลักษณะการปวดการลด พิสัยการเคลื่อนไหวการอ่อนแรงนะครับรวมถึงกับการเอ็กซเรย์รวมถึงว่าการทำอัลตราซาวด์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ในการช่วยที่จะประเมินความรุนแรงของเอ็นข้อไหล่ได้ว่ามีการฉีกขาดมากน้อยเพียงไหนจำเป็นที่จะต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดหรือไม่ครับ
ครับผมอาจารย์ครับเอ่อแล้วแนวทางในการรักษาของโรคนี้มีอย่างไรบ้างครับ
แนวทางการรักษาคงแบ่งเป็นสองแบบนะครับหนึ่งก็คือการรักษาโดยวิธีอนุรักษ์นิยม
ครับ ครับ
นะครับหลักการเบื้องต้นก็คือเป็นการลดการใช้งานก่อนนะครับเพื่อเป็นการพักครับ
ครับ
พักการใช้งานไว้ก่อนแล้วก็รวมถึงการให้ยาแก้อักเสบยาแก้ปวดนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นการทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดเพิ่มพิสัยการเคลื่อนไหวนะครับ รวมถึงมีการฉีดยาเข้าข้อเพื่อลดอาการอักเสบฉับพลันได้นะครับหลังจากเราทำการรักษาโดยวิธีอนุรักษ์นิยมแล้วอย่างน้อยเวลาสามเดือนถึงหนึ่งปีครับถ้าพบว่าในสามเดือนถึงหนึ่งปีแล้วเนี่ยอาการปวดยังไม่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แพทย์จะพิจารณาทำในส่วนของเรียกว่าการทำอัลตราซาวด์
อืม
หรือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อประเมินความรุนแรง
ครับ
และพิจารณาว่าเคสนี้อาจจะเป็นที่ต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันการผ่าตัดเราก็จะเป็นการผ่าตัดเย็บเส้นเอ็นหัวไหล่ผ่านกล้องครับ
ครับผมอาจารย์ครับสมมติว่ารักษาแล้วไม่ว่าจะเป็นการเอ่อกายภาพกินยาหรือว่าการผ่าตัดก็ตามสามารถกลับมาใช้งานแขนได้เหมือนเดิมไหมครับ
ก็โดยหลักการแล้วถ้า ทุกคนนะครับมีความสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้นะครับอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิมครับแต่ว่า แน่นอนความคงทนมันคงจะไม่เท่ากับของเดิมที่คุณพ่อคุณแม่ให้มานะครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเรามีการฝึกกล้ามเนื้อที่ดีนะครับผมคิดว่าการใช้งานเนี่ยสามารถกลับไปใช้งานได้ใกล้เคียงปกติ สามารถที่จะกลับไปทำกิจวัตรประจำวันหรือทำงานอดิเรกที่เราอยากทำได้ตามปกติครับ
ครับสุดท้ายครับอาจารย์อยากให้อาจารย์ฝากคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าถ้าจะเอ่อป้องกันภาวะการบาดเจ็บเอ็นหัวไหล่ในผู้สูงอายุเนี่ยจะมีการป้องกันได้อย่างไรบ้างครับ
การป้องกันที่สำคัญคือการป้องกันการล้มครับเพราะว่าอย่างที่เรากล่าวกันเริ่มต้นแล้วว่าหลักการสำคัญของการบาดเจ็บเนี่ยเกิดจากการล้มเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รักษา เหมือนกับพยายามดูแลสิ่งแวดล้อมภายในบ้านอะไรที่มีความเสี่ยงในการการล้มอย่างเช่นพื้นต่างระดับนะครับแสงสว่างนะครับหรือหรือว่ามีสิ่งกีดขวางที่บ้านอย่างเงี้ยครับการป้องกันการล้มเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
นอกจากนี้ครับการที่ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบบริเวณข้อไหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อรอบสะบักกล้ามเนื้อเดลตอยด์รวมถึงกล้ามเนื้อหัวไหล่เองครับก็จะมีส่วนช่วยมากนะครับในการที่ป้องกันการบาดเจ็บภายหลังจากเกินเกินภายหลังจากการเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยได้ครับ
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะ มีท่าในการออกกำลังกายที่บ้านง่ายๆนะครับมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมกันนะครับครับสำหรับการฝึกกล้ามเนื้อรอบสะบักง่ายๆที่สามารถทำได้ที่บ้านนะครับให้ผู้ป่วยนะครับยืนตัวตรงนะครับแล้วทำการยักไหล่สองข้างพร้อมกันครับแล้วทำการค้างไว้ยกสูงสุดเท่าที่ทำได้นะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับอีกทีนึงนะครับยักไหล่สองข้างพร้อมกันครับเกร็งไว้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับ ครับสำหรับท่าถัดไปที่ช่วยในการฝึกกล้ามเนื้อรอบสะบักนะครับทำการเท้าสะเอวนะครับนะครับแอนข้อศอกไปทางด้านหลังนะครับและแอนอกมาทางด้านหน้านะครับทำการเกร็งค้างไว้ที่สุดเท่าที่ทำได้ค้างไว้ครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับอีกทีนึงนะครับ แอนอกนะครับยกข้อศอกไปด้านหลังทำการค้างไว้เพื่อให้สะบักชิดทางด้านหลังนะครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับสำหรับการออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ครับที่สำคัญคือการใช้สายยางออกกำลังกายนะครับหรือว่า rubber band exercise นะครับเริ่มต้นคือให้ ผู้ป่วยนะครับทำการเอาข้อศอกนะครับชิดลำตัวนะครับแขนอีกข้างหนึ่งทำการเอาต้นแขนเนี่ยชิดกับลำตัวนะครับแล้วทำการงอข้อศอกประมาณเก้าสิบองศานะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เอาสายแบนเนี่ยกำไว้ให้แน่นนะครับแล้ว ข้างนี้ครับอาจจะผูกที่บริเวณเสาบ้านหรือเสาประตูอะไรก็ได้นะครับอันนี้เป็นท่าเริ่มต้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะแนะนำผู้ป่วยทำในเหมือนกับเข็มนาฬิกานะครับอันนี้คือเข็มนาฬิกาคืออันนี้คือสิบสองนาฬิกาใช่ไหมครับอันนี้คือสิบนาฬิกาและอันนี้คือบ่ายสองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นโดยการที่เริ่มต้นจากท่าเริ่มต้นนะครับทำการดึงไปที่บริเวณสิบนาฬิกาครับ พอสิบนาฬิกาปั๊บทำการค้างไว้ครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆกลับมาที่เที่ยงช้าๆครับสังเกตว่าเราใช้ทั้งแขนโดยที่ข้อมือตรงนะครับอีกทีหนึ่งนะครับไปที่สิบนาฬิกาครับ แล้วค้างไว้ครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาที่เที่ยงช้าๆครับผู้ป่วยอาจจะทำนับถึงสิบวิถึงสามสิบวิได้เลยนะครับหลังจากนั้นอีกท่าหนึ่งนะครับจะทำการ ผูกที่เสาอีกด้านหนึ่งหรือทำให้ผู้ป่วยกลับหลังหันก็ได้นะครับ จุดเริ่มต้นจุดท่าเดิมนะครับ ดึงไปที่บ่ายสองครับ นะครับ หลังจากนั้นเกร็งไว้ครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาที่เที่ยงช้าๆครับการกลับมาต้องกลับช้าๆนะครับอีกทีนึงนะครับไปที่บ่ายสองครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาที่เที่ยงช้าๆครับ การออกกำลังกายโดยใช้สายยางครับ ดึงไปที่บริเวณสิบโมงหรือบ่ายสองเป็นการออกกำลังกายง่ายๆครับเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่ครับครับสำหรับการฝึกกล้ามเนื้อรอบหัวไหล่หรือกล้ามเนื้อเดลตอยด์ก็จะมีความสำคัญต่อการใช้งานของแขนนะครับก็จะเป็นการฝึกโดยการใช้ตัว rubber band นะครับทำการทับสาย rubber band นะครับตรงบริเวณเท้าแล้วก็ทำการฝึกการยกให้อยู่ในระดับความตึงที่เหมาะสมที่คนไข้พอทำได้นะครับทำการยกมาด้านหน้าครับ ยกในแนวลำตัวนะครับให้อยู่ในระดับของหัวไหล่และเกร็งค้างไว้ครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาช้าๆครับอีกทีหนึ่งครับมาด้านหน้าครับด้านหน้าลำตัวนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับท่าที่สองจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ middle deltoid นะครับจะทำการกางแขนในระดับแนวลำตัวนะครับกางแขนครับ อยู่ในระดับหัวไหล่และเกร็งค้างไว้ครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยครับทำอีกทีหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับอันสุดท้ายคือเป็นการฝึกกล้ามเนื้อเดลตอยด้านหลังนะครับจะเป็นทำการ งอข้อศอกไปทางด้านหลังครับเชิญครับ เกร็งค้างไว้เท่าที่ทำได้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากลับมาช้าๆครับอีกทีหนึ่งครับ ยกไปด้านหลังครับนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าการฝึกออกกำลังกายด้วย rubber band ครับอาจจะ ฝึกเป็นเซตครับเซตหนึ่งอาจจะประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับทำวันละสามเซตนะครับประมาณวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีน่าจะเพียงพอต่อวันครับ
ครับคุณผู้ชมสามารถไปฝึกออกกำลังกายนะครับตามวิดีโอที่รับชมโดยอาจารย์ภพนะครับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแล้วครับอาจารย์ครับคำถามสำคัญก็คือว่าถ้าสมมติว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้รู้ฮะว่าตัวเองอาจจะมีภาวะการบาดเจ็บของเอ็นหัวไหล่อยู่เดิมนะฮะแล้วเขาก็อาจจะปวดเรื้อรังแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่รักษาอันตรายไหมครับ
จริงๆการที่ไม่ได้รักษาจริงๆร่างกายก็ยังสามารถที่จะซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ
ครับ
มีผู้ป่วยหลายคนครับไม่ได้รักษาแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้แต่อย่างไรก็ตามครับมีผู้ป่วยบางกลุ่มที่อาจจะไม่สามารถที่จะซ่อมแซม
ครับ ครับ
เอ็นของตัวเองได้ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็จะมีอาการปวดครับซึ่งจะมีการปวดเรื้อรังซึ่งอาจจะรบกวนการนอน
ครับ อืม
รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันหรือไม่สามารถที่จะทำกิจงานอดิเรกที่เราอยากทำได้อย่างเช่นเล่นกีฬาบางอย่างหรือทำกิจกรรมบางอย่างได้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือภาวะแรงของแขนนะครับจะจะมีภาวะอ่อนแรงกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยจะสังเกตได้ว่าการใช้งานของแขนเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิม
ครับ ครับ
นะครับนอกจากนี้มีภาวะหนึ่งที่ที่ต้องระวังครับเขาเรียกว่าเป็นภาวะ ข้อไหล่เสื่อมภายหลังจากการเอ็นฉีกขาดหรือว่า rotator cuff arthropathy นะครับ เนื่องจากว่าเอ็นหัวไหล่เนี่ยมีหน้าที่ที่จะรักษาให้ กระดูกหัวไหล่เราเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งกลางของหัวไหล่นะครับหลังจากที่เอ็นหัวไหล่ฉีกขาดเป็นระยะเวลานานครับจะพบว่าหัวไหล่เนี่ยมีการ ยกสูงขึ้นนะครับพอหลังจากยกสูงขึ้นเนี่ยทำให้
ครับ
mechanic อะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างเนี่ยมันผิดปกติไปทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีข้อไหล่ที่เสื่อมเร็วกว่าคนปกติได้ครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับสุดท้ายครับถ้าสมมติว่าไม่อยากจะเป็นโรคเนี่ยครับหรือไม่อยากเกิดปัญหานี้ขึ้นมาในอนาคตเนี่ยเอ่อเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรได้บ้างครับ
หนึ่งก็คือการป้องกันการล้มครับอย่างที่เราอธิบายไปนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
การที่จะอาจจะปรับ กิจวัตรประจำวันให้ใช้งานหัวไหล่นะครับตามสมรรถภาพของแต่ละบุคคลอย่าใช้งานมากจนเกินไป
ครับ
ร่วมกับการที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อที่เราส่งวิดีโอแนะนำออกกำลังกายไปนะครับถ้ากล้ามเนื้อที่แข็งแรงครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติหรือดีกว่าปกตินะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุก็ตามครับ
ครับ คุณผู้ชมครับการบาดเจ็บของเอ็นหัวไหล่ในผู้สูงอายุเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับและมักสร้างปัญหาอื่นๆตามมาได้นะครับเช่นทำให้แขนใช้งานได้น้อยลงลำบากมากขึ้นรวมถึงข้อไหล่ติดนะครับและแขนอ่อนแรงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่ถ้าเกิดว่ามีอาการนะครับปวดบริเวณหัวไหล่นะครับแล้วก็โดยมักเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นภายหลังการออกกำลังกายหนักๆหรือใช้งานแขนหนักๆนะครับก็ให้สงสัยภาวะนี้ไว้แล้วควรจะรีบมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและการรักษานะครับแล้ววันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภพกนกโรจน์นะครับจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกส์และกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ ครับกลับมาพบกันในช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางสายออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ
ซิลเวอร์ไนเตรตโดนผิวหนังแล้วกลายเป็นจุดค่ะ แรกเริ่มมีอาการคันต่อมาแสบ สุดท้ายกลายเป็นจุดดำ อยากสอบถามว่ามีวิธีทำให้จุดดำนี้หายไปไหมคะ จุดดำนี้จะอยู่ต่อไปหรือจะตกสะเก็ดหรือเปล่าคะ
จุดดำนี้ในบางรายอาจมีสะเก็ดหรือไม่มีสะเก็ดก็ได้ค่ะ หากเป็นสะเก็ดเมื่อหลุดออก รอยดำจะหายได้เอง หากไม่มีสะเก็ดรอยดำนี้จะค่อยๆจางเองได้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาตจวิทยาค่ะ
จมูกได้กลิ่นบุหรี่โดยที่ไม่ได้อยู่ในบริเวณที่มีคนสูบ หรือแม้แต่ห้องนอนก็ได้กลิ่นค่ะ เหมือนกลิ่นติดอยู่ที่ปลายจมูกเป็นๆหายๆ แต่ช่วงนี้ได้กลิ่นเป็นประจำค่ะ ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งปีเคยนอนหลับแล้วมีน้ำใสๆไม่มีสีไม่มีกลิ่น ทะลักออกมาจากจมูกจนหมอนเปียก ไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใดคะ
เกิดจากหลายสาเหตุ เช่น โรคของจมูกและไซนัส โรคของระบบประสาทส่วนกลางหรือสมอง ควรมาพบแพทย์หู คอ จมูก เพื่อหาสาเหตุและรักษาตามสาเหตุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงซ์วิทยาค่ะ
สารให้ความหวานแทนน้ำตาลมีผลต่ออินซูลินไหมครับ แล้วจะเกิดผลอย่างไรหากกินติดต่อกันนานๆ
สารให้ความหวานไม่ได้มีผลต่ออินซูลิน แต่ถ้ากินเป็นระยะเวลานานๆ จะทำให้ติดรสหวานจากสารให้ความหวานได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ผมอายุ สิบแปด ปี เคยได้รับการฉายรังสีตอนอายุ สิบห้า ปี รักษาก้อนมะเร็งที่ลิ้น และต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอ ตอนนี้ผมอยากผ่าฟันคุดออก จึงสงสัยว่าการฉายรังสีเมื่อ สาม ปีที่แล้ว จะมีปัญหากับการผ่าฟันคุดณตอนนี้ไหมครับ
บริเวณที่โดนรังสี แผลจะหายช้า หายยาก หรืออาจไม่หายค่ะ หากฟันคุดนั้นไม่ได้โผล่ขึ้นมา หรือไม่มีอาการ จะแนะนำให้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ และหากต้องทำ แนะนำทำการรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
เพศหญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี ตอนนี้รักษาโรคแพนิคอยู่ค่ะ โดยกินยาเล็กซาโปร สิบ มิลลิกรัม หนึ่ง เม็ดบวกครึ่งเม็ด บางวันถ้านอนไม่หลับ ใช้ยาอัลพาโซแลมเม็ดรีสีม่วง อยากทราบว่าถ้าวันไหนมีสังสรรค์หรือต้องกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ควรกินยาเว้นกี่ชั่วโมง หรือมีคำแนะนำอื่นๆ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ระหว่างที่รักษาอาการแพนิคนั้น ถ้าหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ก็จะดีที่สุดค่ะ เพราะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจมีส่วนกระตุ้นให้อาการแพนิคเป็นมากขึ้นได้ และในวันที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ควรงดการรับประทานยาอัลพาโซแลม เพราะยาอาจไปเสริมฤทธิ์กับแอลกอฮอล์และทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้ค่ะ ส่วนยาเอสซิตาโลแปรมแนะนำให้หลีกเลี่ยงการรับประทานในมื้อเดียวกับที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ครับก็ครบไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามและส่งเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ศิริราชออนไลน์ ดอท เน็ต และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระครับทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ